ช่วงหวือหวา
นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าแหล่งฟาร์มปาล์มมันสามารถทำ quest พวกฟาร์มได้ไม่ว่าจะปลูก ปลูกพืช แล้วก็เลี้ยงสัตว์ นี่แล้ว
โห
เราจะมาเลี้ยงหมูกัน
슬슬 배가 출출할 시 간이군 요.
โหเกมนี้นี่คือไม่ได้เพียงแค่เราจะตีมอนลงดันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราสามารถเลี้ยงห่มูอะไรได้ด้วยอ่ะ
ใช ใช่พอหมูโตเสร็จปุ๊บเราก็ฆ่าหมูแล้วก็หมูมาย่างตรงนี้เป็นหมูหันตรงนี้ฟางตรงนี้ย่างเป็นหมูหันได้
โอ้ย โอ้ย น่าสงสารมันน่ะหมูโสโครก
ใช่
อุ้ย
เสร็จแล้วก็ให้อาหารหมูจำม่ำ
เอาเลยพี่เอาเลยหนูรอดูอยู่
ปลาพี่ยกแล้วหมูจำม่ำปางเห็นพี่ยกป่ะ
โอ้พี่กิตพี่เอาไปไหนอะ
ปางเห็นเตาไฟตรงนั้นไหม
พี่มันจะดีเหรอ พี่ต้องแบ่งหนูด้วยนะ อ้า หมูหัน มันทำอาหารได้จริงด้วยอ่ะ โอ้โห
ยังยังไม่ผ่าเลยอ่ะ
เด็กพวกนี้นี่เด็กชาวบ้านอู้เด็กชาวบ้านมาแอบกินหมูพี่แล้ว
ลูกศิษย์เราลูกศิษย์เรา
อ๋อ
อืมเป็นไงกิน กินกันอร่อยอร่อยเลยนะ
อิ่มเลยนะ ว่าอร่อยจังเลย
에이, 설마 아니겠 지.
อยากจะได้หมูหันอีกสักสิบตัว
그래요. 설마 이, 아,
เอาไปแล้ว
난 항상 뒷전이군.
เรียบร้อย quest หมูหันเสร็จแล้ว
โอ้มันมันหมดประโยชน์มันเข้าไป โอ้สร้างสรรค์นะพี่หนูชอบนะ
นี่พี่ตกปลา
แกดูไว้ เฮ้ยพี่กิตตกปลาด้วยเหรอแล้วทำไมมันถึงใช้เบ็ดใหญ่ขนาดเนี้ยทั้งๆที่ปลามันก็ตัวอย่างอะคอยขี้
ปางดู ปางคิด รู้ไหมเป็นปลาอะไรเดี๋ยวพี่ตกให้ดู
ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้มันยังแค่ตัวเล็ก
อ๋ออันนี้เหยื่อหรือเปล่า
ๆอ่าเดี๋ยวดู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 ไปเรื่อยเดี๋ยวเจอ
อืมอืม
ปลาสุดน่ารัก เฮ้ยปัง
อะไรอ้าวพี่กิตตกอะไรมา พี่กิต
เฮ้ยตัวอะไรดิ
พี่จะบ้าเหรอ พี่ตกอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
อ้าวพี่กิต พี่กิตจัดการเลย
เรามาช่วยแล้ว
โอ้
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
โหพี่แจงพี่กิตตกอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าไม่มีแจงนะ ถ้า ถ้าไม่มีแจงนะตายกันหมดแล้วเนี่ยโหเพราะแจงมาแจงก็เลยเคลียร์ให้
ไม่ใช่เหรอ โอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปลงดันกันสนุกสนุกดีกว่า
ตรงดอนอะไรอ่ะ
ได้เลย
กด เอฟ แปด ครับผม
เราลงแล้วเราจะตาย
เอเป็ด
กดกด
ไหมอ่ะเราตัวเล็กแค่นี้เองอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไร กด Y กด Y ยอมรับกด Y ยอมรับแล้ว
ไม่
ไปเถอะ
เฮ้ยเร็วๆมันจะหมดเวลาแล้ว
ไปเถอะโยม
เออไปเถอะโยม
파티장의 최종 결정을 대기 중입니다.
ฮยโย ฟู
เดี๋ยวพี่จะพาลงคุกใต้ดินมังกรดำ
โอ้ยพี่มันน่ากลัวปะเนี่ยเป็นคุกเลยนะผีผีปะเนี่ย
อืม ไม่มีผีแต่ว่าบอสมันเป็นแบบปีศาจแขนเดียว อ่
ฮะ
ว่าแขนอีกข้างนึงมันหายไปไหนอะ
า ไม่รู้ใครกินไป
อ้าว
มันน่าจะกินเองหรือเปล่ามันหิวหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ในคุกไง
ไปลองดูฮะ สามคนรอดอยู่แล้วสบายสบายชิวๆไป
잠시 후 매 칭된 던전으로 이동합니 다.
เฮ้ยกลัว
เออไหวชิว
เอาจริง
เกิดจุ๊บแจงตายเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปชุบ
เอ้าทำไมแจงถึงต้องตายอ่ะ
เอาก็
พี่เลือด
แจงรอด
บอกบอก
น้อยมากอะ
ไม่ได้เหรอ
บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนเบื่อใครตายวิ่งไปชุบได้
โทษทีนะพอดีว่า
อืม
แจงมันเป็น skill ระยะไกลอ่ะ
โอ้โห
อืม จะบอกว่าตรงนี้เขาเปลี่ยนใหม่ด้วย
ที่นี่น่ากลัวนะเนี่ย
เมื่อก่อนมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้เขาเปลี่ยนตามฤดูเอ้ยเขาเรียกว่าเทศกาลฮาโลวีนช่วงนี้
อ๋อ
ตอนนี้มีฮาโลวีนเขาแบบโอ้โหจัดพื้นที่ให้แบบเป็นเทศกาลเลยว้าย
อะไร
อะไร
มีผีด้วยข้างบนนะดูดิ
โอ้ยพี่กิตไหนบอกไม่มีผีไง
มัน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 ฉากมั้งมันไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ผีเต็มเลย
โอ้น่ารักไป
อุ้ยมังกรมันอยู่ในถ้ำเหรอ
ไม่เห็นจะเป็นคุกตรงไหนเลยพี่กิต
อันนี้มันทางเข้าคุก
คุกมังกรมังกรเขาคงไม่อยู่ในกรงขังหรอกมั้ง
อ๋อ
นี่
หนูหนูก็นึกถึงคุกแบบที่มันมีกรงอะดิ
เดี๋ยว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จะบอกว่าแต่ละแต่เฮ้ยเข้ามาพร้อมกันนะ
อุ้ย
เดี๋ยวตาย อ่ะเข้ามาพร้อมกัน
โอเคหนึ่งสองสาม
เข้ามาตีเลย
ตีก่อนดีเดี๋ยวแจงช่วย
เราฆ่าตัวนักพจน์ที่อยู่
แจงล็อกมันให้แจงล็อกมันให้แจงล็อกแล้ว
ตีมัน
อุ้ยอุ้ยมันตีแจงพี่กิต
ไอ้บอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้ว
กิตเฮลเฮล ออกไปโอ้โห skill อย่างอลังการอ่ะ
มาแล้วทุกคนมาแล้ว ช่วยกันช่วยกัน
ไหวชิวช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ปึ๊บปึ๊บชิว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 พี่
พุ่งไปมังกร
โอ้ย
เฮ้ย
พยานฟ้า
เฮ้ยอ่ะ
ฆ่ามัน
ไปเลยไปเลยดีแน่ดีแน่
โอ๊ยโอ๊ยแจงโดนตีแต่เออแจงตายช่วยด้วยเออ
พี่กิตชุบพี่กิตชุบหนูเองพี่กิต
เดี๋ยวนะ โอเคมาจุ๊บแจงอยู่ไหน
นี่อยู่ใต้ดวงควัน
บอสเจ็บอยู่บอสเจ็บอยู่เร็วพี่กิตช่วยหน่อย
หนูตีบอลให้อยู่ค่ะ
พี่พี่นอนอยู่แป๊บนึง โอเค
โอ้โหพี่กิตนอนเพื่อมาช่วยแจงก่อนเร็วเร็วเร็ว
เอื้อ
เดี๋ยวก่อนฆ่าบอยตายแล้วฆ่าบอยตายแล้วค่อยช่วยดีกว่า
หนูตลก เอามันน็อกมันน็อกหนูเฮล
ให้ฟาดโดนกระทืบ
เอื้อ
พี่กิตช่วยแจงก่อนเดี๋ยวแจงล็อกให้
โอเคโอเคโอเคเอา อันนี้ต้องต้องมันมันเป็น mechanic ของมันนะอะไรก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้วะ นั่นนะตายเลย
ไปไปไป พี่กิตไปก่อน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะตายแล้วปัง ปังก็สู้นะ
พี่กิตพี่กิตก็ตายไอ้ปังปังฆ่ามัน
ไม่ต้องห่วงหนู
ปังก็สู้นะ
เร็วใช้ skill ฆ่ามัน
ได้พี่ได้ได้
เออน่ะ
เอ้ ย เรียบ ร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะเก็บของมาช่วยเพื่อนก่อนดูเพื่อนด้วย
อืม
นอนกันนอนกันสนุกเลย
เธอเป็นอะไรเนี่ย
ง่วงอ่ะง่วงอันนี้ลงบอสตัวที่สอง
ก็ไม่บอกอ่ะ
เราต้องลงไปพร้อมกัน
โอ้
ไป
หนึ่งสองสาม
ลงไปคนเดียวไม่ได้เหรอ
อ่าลบ
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
แจงช่วยแจงช่วยแจงช่วย
เอ
skill ใส่แบบระยะไกล
อ
เฮ้ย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 
ไปเลย
ตีตัวตีลูกตีลูกน้องตีลูกน้อง
สู้หน่อยสู้หน่อยว้ายพี่กิต
ตีอยู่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 ช่วยอยู่
대상이 너무
เฮ้ยเจสตัน
โอ้ยมึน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 
ว้ายงานเข้าเฮือ
วู้วก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กูเจ็บอ่ะพี่กิตพี่กิตเจ็บเจ็บ
โอ้ยจะตายจะตายจะตายโอ้โหร้อนกี่ทีเนี่ย
โอ้ย
โอ
โอ้โห้
โอ้โห
โอ้ยโคตรโคตรแรงโคตรแรงเลย
โอเค
ไม่ยอมละยอมไม่ได้แล้ว
อ้า ยอ้าวโอ้โหแจงตายอีกแล้วทำไมมันมาจ้องเล่นแต่แจงอ่ะ
จุ๊บแจง จุ๊บ
อร่อยเหรอ
พอจุ๊บแจงอยู่ไกล
첫 교 원이 사망 했습니다.
แจงอร่อยไง
เข้าใกล้ไม่ได้เลยพี่
ตอนนี้ได้แล้วตอนนี้ได้แล้ว
สู้ๆนะทุกคน
แป๊บนึงนะพี่แจ๊คจะไปชุบเดี๋ยวนี้แหละ
โอเคชุบจุ๊บแจงก่อน
โอ้
พร้อมยังอ่ะ
พร้อม
พร้อมแล้ว
ไปโดด
ไปพี่แจงไปพี่กิต
ปะ
ลงมายัง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ววิ่ง
เปิดก่อนได้เปรียบ
เอ้ยลบลบลบ
โอ้ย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 
เออโอ้โห
โคตรแรง
พี่โอ้โห หนูแทงให้อยู่ตีเลย โอ้โห
ต้องโดดหนีฉันขอโจมตีระยะไกลแล้วกัน
โอเค เลือดสามสิบสามล้าน
สามสิบสามล้านเอาอะไรมาสู้
พี่ว่าเราจะรอดไหมพี่พูด
มาเอาอะไร
พี่ว่าเราจะรอดไหม
รอดรอดรอด
เฮ้ยรอดดิระดับเราสู้รอดได้อยู่แล้ว
เฮ้ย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 
ฆ่ามัน
อันนี้ทำอะไรวะ
บอสกับบอสครับกระทืบกระทืบ
เฮ้ย นี่หนูปล่อยดวงดาวใส่มันแล้วพี่หนูว่าอีกนิดนึงมันต้องตายแล้วล่ะ
อุ้ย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 
เฮ้ยใครออก
ปล่อย skill ใส่แจ๊ค ยิงอะไร
เอ อสลบ
ยิงอะไรยิงอะไรคะยิงอะไร ว้าย
แจช่วยด้วยโอ้หนูตายเลือก
เออ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไอ้ปังตายผิดไอ้ปังตาย
첫 교원 이
เลือก
แล้ว
ลืมไป mechanic มันโหดมากนี่วะไหวปะวะ
ทำไงอ่ะพี่กิตมันเอาแจงมากระทืบอ่ะ
พี่แจงเพิ่มเลือดก่อนพี่
นึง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 
อือหือ
หนูฟื้นเองได้ไม่ต้องห่วงนะ
โอเคเพิ่มเลือดแล้ว
ฟื้นเองได้เหรอ
ปังมาปัง
อ้าว ไป
ไอ้ปังกลับเมืองไปแล้วพี่กิต
ปางกลับเมืองด้วยวะ
ไอ้ปังเอาทอดทิ้งเราไปแล้ว
เอโอ
โอ้โฮ โดนดูด อือฮือ
โอเค จังหวะเมื่อกี้โดนดูดแล้วกดให้กดแท็บ
โดนไฟเผา มันดูดเหรอ?
เออ
ล้มว่ะ
ตายหมดเลย
ตายหมดเลย
โอ้โฮ
อย่างโหดอะ
โหดจัด
ไป
ไป
ลุย
เอาเลย
จอกจอกนอกจากจอก
เออ ตัวแรกๆง่ายๆ
นี่ง่ายแล้วเหรอพี่
ง่ายนะเห็นป่ะ
เฮ้ยแต่รอบนี้เราไม่ตายว่ะ
จอก จอกจอกบอกแล้วว่าจอกจอก
เราค่อนข้างมั่นใจในฝีมือตัวเอง
เรียบร้อยโอ้โห จะบอกครั้งที่แล้วนี่เราโดนกันรัวๆ
ใช่ อุ๊ย รอบนี้มัน easy กว่าเดิมเยอะเลยอะ
คุณ damage กี่วิ กี่ damage ต่อวิ
ผมสามหมื่นสามหมื่นสามนิดเดียวเองผมเพิ่งเพิ่งยิงมันตะกี้เอง
อ๋อผมล้านหนึ่ง
만료된 입니다.
โอ้โห ผมเพิ่งยิงตะกี้ก่อนมันตายแป๊บเดียวเอง
<chuckles> ผมแบกเองวันนี้ผมแบกเอง
เฮ้ย มีทำไมมาแบกว่ะ
ไปเลยพี่ไม้เอาเลย
ไป let's go
ถึงแม่น้ำนี่แหละ เข้าก่อนเลยตะกิดตะกิดต้องแทงแล้ว
ไปเลยพี่เอาเลย
เอ้ย
โอ้ เฮือ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยมันไปไหนวะเอาตายแล้ว
นี่ไป
เฮ้ย
อยู่นี่แหละตายแล้ว
ไวมาก
<laughs> อะไรวะ
แต่ stun อยู่เมื่อกี้ <chuckles>
เอา อะไรวะ บวกเลยวะ
โซเบิร์นโซเบิร์นตามมันเข้าไปดิ
รออะไรอะพี่
ฮอต
เปิดก่อนได้เปรียบ อือฮือ ฆ่ามัน
โอ้โห
เฮ้ย ๆ มันจะตายแล้ว เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
ฮะ
<laughs> อะไรวะครั้งที่แล้วเราตีกันตั้งนานนะ
ว่าไง
ครั้งนี้ก็บอกแล้วว่าแจงทำของมาแล้ว
เป็นระบบ
โอ้
เป็นระบบ
อะไรวะ
พี่ แจงทำของมาแล้วพี่ มันก็เลย easy แบบเนี้ยแหละ
ก็ดูครั้งที่แล้ว Jubjang เลือดเท่าไหร่หกหมื่น
되었습니다.
ใช่
อัพอัพสูงสุดเท่าไหร่หมื่นเกือบแปดเอ้ยเกือบเกือบแสน
โอ้ยเอามาเกือบสามสามเท่านะสามสี่
다른
เออเออ
เท่านะ
다음 경매가 시작.
ธรรมดา
โอ้ น่ะบอกครั้งที่แล้วบอกบอกแล้วบอกให้อัพไม่อัพ
เอาหมดครับเอาหมด
เออ แล้วมันลงซะโหดเลยนะอัพไม่อัพด้วยนะ คนอะไรน่ะ
ก็ตอนนั้นมันยังอัปไม่ได้อะ
มาเป็นไงลงดันกันโหดมาในรอบนี้อัพของกันมา
Easy มากอะ รู้งี้อัปตั้งนานแล้วของอะ
สบาย
โอ้โหครั้งที่แล้วนี่
โอ้คุณไม่อัพคุณไปลงดันตีบอสไม่ได้นะ
ไปลง
ไม่รู้ได้ไงอะ
ตายอย่างเครียดอะรอบที่แล้ว
<chuckles> ตายก็ผัก
ไม่เข้าเลยอะ
ตาย เออ Jubjang บอกไม่อยากเข้าอีกแล้ว
<chuckles>
จะบอกว่ารอบนี้นะ
เออ
แจงคนเดียวก็ไหวอะว่ะ
เฮ้ยขนาดเลยเหรอ
อ่า โชว์โชว์ไหมโชว์ไหม
เฮ้ย เจ้าเปล่า
ไม่เอาอะ
<chuckles>
<laughs> อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ด้วยครับใครที่อยากจะเล่น Blade and Soul นะครับอัพใหม่ครับ Unreal Engine สี่ ขาวใสผ่องขนาดนี้นะฮะก็ไปหาโหลดได้ที่ Garena เลยนะครับ
เอาใส่ผม
ขาวใสผ่องนะ
ได้ครับ
<laughs> โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
บายวู้